สัญลักษณ์แรกเราก็ยังไม่เคยเจอ เราเรียนป หก มาเราไม่เคยเจอเลย เราเจอแต่อะไรบวกลบคูณหารใช่ไหมอันนี้อะไรก็ไม่รู้มา
ใช่
A วงกลมมีขีด แล้วก็ B เท่ากับ A คูณกับ B ยกกำลังสามลูกครับ ห้อยท้ายอันนี้ไม่ต้องไปตกใจมันเขียนมาปกติ ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องไปตกใจมัน มันคือความหมายหรือคุณสมบัติบทนิยามของอะไร เลขยกกำลัง ไม่ต้องตกใจเราเรียนมาแล้วเลขยกกำลัง เอาเบสิกพื้นฐานไป อีกอันหนึ่งโอ้ยครูอะไรเนี่ย A สามเหลี่ยม B เท่ากับ A บวก B ยกกำลังสองเด็กๆครับตอบครูเอมให้ชื่นใจหน่อย B ยกกำลังสามมันคือ B คูณกันอยู่กี่ตัวสามตัว B ยกกำลังสองมันคือ B คูณกันอยู่กี่ตัวสองตัวนี่มาสนใจนี่สิ่งที่เขาต้องการให้หาเริ่มที่อันแรกก่อนดีกว่าอ่ะทุกคนดูไฮไลท์สีเหลือง
เฮ้ย ทำไมพอกูเป็นปุ้น
อ่ะทุกคนครับดูไฮไลท์สีเหลืองอันแรกเลยครับครูเบมจะเริ่มหาแล้วโอเคไหมครูเบมจะทำการหาสองเศษสองส่วนสามครับแล้วก็สัญลักษณ์อะไรไม่รู้อันหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเลขสี่เด็กๆเทียบกับสิ่งที่เขาให้มาสีส้มอันนี้มองเลยตอบให้ชื่นใจหน่อยอะไรคือ A อะไรคือ B
สองส่วนสาม
เป็น A แล้วสี่เป็นอะไร B จบครับดังนั้นกูเป็นเอา A A คือสองส่วนสามตั้งต้องเอาไปคูณกับ B ยกกำลังสามมันคือเลขอะไรกำลังสาม สี่ยกกำลังสามโอ้ยน้ำจิ้มเขาออกมาได้ไง
จีหมูยังครับ
ช่วยกูเบมครับสี่ยกกำลังสามมันคือสี่คูณสี่คูณสี่ สี่คูณสี่ครั้งแรกได้เท่าไหร่
สิบ
สิบหกแล้วคูณสี่อีกครั้งหนึ่งหกสิบสี่เกือบแล้วเกือบแล้วแน่นอนครับสามมันตัดกับหกสิบสี่ไม่ได้ครูเบมติดค้างไว้ก่อนยังไม่ทำอะไรเพราะครูเบมจะไปหาอีกตัวหนึ่งก่อนนี่ครูเบมจะมาหาตัวนี้ก่อนโอเคไหมจริงๆหนูคูณไปเลยก็ได้นะครูเบมคูณไปเลยก็ได้อ่ะลูกคูณไปเลยคูณไปเลยหกสิบสี่คูณสองได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดใครตอบสอบติดนะฮะร้อยอะไรนะ
ร้อยยี่สิบแปด
อยากสอบติดทุกคนฮะร้อยยี่สิบแปดส่วนอะไรลูก
สาม
อ่ะติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนต่อไปฮะตัวถัดไปเราจะทำการหาอะไรครับอีกตัวหนึ่งหนึ่งส่วนอะไรหนึ่งส่วนสามอ่ะเราจะทำการหาหนึ่งส่วนสามแต่สัญลักษณ์มันเปลี่ยนแล้วมันเป็นอะไรลูกหนึ่งส่วนสามอ่ามันเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมด้วยเลขอะไรจ๊ะห้า อุ้ยสบาย เด็กทุกคนสบาย งั้นตอบกูไปให้ชื่นใจหน่อยเอาง่ายๆก่อน อันนี้ก่อน เทียบเลย อะไรเป็น A อะไรเป็น B
หนึ่งส่วนห้า
อะ
เฮ้ยหนึ่งส่วนสามเป็น A
A และห้าเป็น B แอนเหมือนคนเมาอะ
ห้าเป็น B
หนึ่งส่วนสามมันนี่ จบกัน เอ่ยชื่อติดติดชื่อแอนแล้วนะทุกคนติดชื่อแอนเดี๋ยวทุกคนไปดูเอาเองนะ ดังนั้นครับกูเบมก็แค่เอา A มาบวกด้วยอะไรลูกดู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 ถ้าสามเหลี่ยมเขาสั่งให้เอา A มาบวกอะไร B กำลังสองงั้นกูเบมต้องเอา A คืออะไรหนึ่งส่วนสามมาบวกอะไร
บวก
ห้าอะไร
ห้า ห้ากำลังสาม
ห้ากำลังสองไม่ใช่กำลังสามแอนเมาอีกแล้ว
มองผิดอันอีกแล้ว
ตั้งสตินะฮะบอกแล้วต้องมีสมาธิคิดเลขให้หน่อยครับห้ากำลังสองได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าครับครูเบมเหมือนคูณผิดไหมอ๋อมันเป็นบวกขอโทษทีฮะอันนี้มันบวกยี่สิบห้า มันเป็นบวกนะ ลูกดูให้ดีนะมันสั่งบวกนะมันไม่ได้สั่งให้มาทำอะไรคูณไม่เหมือนข้อเมื่อกี้นะ ใครเขียนผิดจบเลยนะอุ้ยเศษส่วนถ้าอยากบวกกันต้องทำให้ตัวอะไรเท่ากันจ๊ะ ตัวส่วนแสดงว่าตรงนี้ส่วนหนึ่งอยู่ต้องคูณอะไรเข้าไป
ส่วน
อ่าคูณสามเมื่อคูณสามเสร็จมันจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสามวางไว้เหมือนเดิม ยี่สิบห้าคูณสาม เฮ้ยเจ็ดสิบห้าส่วนสามบวกกันสิ
เจ็ดสิบห้า ส่วนสาม เอ้ย เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกส่วนสามเด็กเด็กครับโจทย์เขาไม่ได้ใจร้ายใจดำใจจืดใจดำใจมารกับเราขนาดนั้นหลายใจแล้วตอนนี้ ลูกสีเหลือง คืออันนี้ครูเป็นพูดถูกไหม แล้วอันเนี้ย คืออันนี้พูดถูกไหม
ตัว
มันทำอะไรกัน
เลิก
โชคดีเลยการจะลบกันทำไมตัวส่วนต้อง
เท่ากัน
ดังนั้นครับ
พอดีเป๊ะ
มันเท่ากันอยู่แล้วมันเท่ากันอยู่แล้ว ทำไม
ดีเลย
ตอบเลยกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดส่วนสามลบกับ
ลบ กับ
ลบกับ
ลบกับเจ็ดสิบหกส่วนสาม
เท่ากับ
เท่ากับ
อ่าห้าสิบสองส่วนสามเตรียมตัวกาอ้าวซวยแล้วครูเบม มีไม่ให้กา ยังแต่อันนี้เป็นเศษอะไร เศษเกินทำให้เป็นอะไรได้จำนวนค้าอ่ะสามหารห้าสิบสองได้กี่ครั้งล่ะ สิบเจ็ดครั้งครับ ได้ห้าสิบเอ็ดไหม ใช่ไหมสามคูณสิบเจ็ดได้ห้าสิบเอ็ดเหลือเศษอะไร หนึ่งส่วน ตอบให้ชื่นใจหน่อยใครตอบสอบติดตอบข้อ
หนึ่ง